สวัสดีค่ะร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูกับรถดำนาค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบไร้หางนะคะ ยี่ห้อ ISEKI รุ่น Lovely 63 ค่ะ ขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ 12.3 แรงนะคะ ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นสภาพโดยรอบนะคะ มี 2 เกียร์เดินหน้าแล้วก็ 1 เกียร์ถอยค่ะ สภาพโดยรอบค่ะ ตัวนี้ชั่วโมงการทำงานจะอยู่ที่ 704 ชั่วโมงนะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูการทำงานเบื้องต้นของเครื่องกันเลยค่ะ สำหรับลูกค้านะคะ ถ้าสนใจก็สอบถามทางร้านเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปช่วยกดติดตามไว้ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ